สนับสนุนโดย ดูแลตัวเอง ดื่มดีไลท์ทุกวัน
เอาละครับตอนนี้เราอยู่ในบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอาละค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เมนูแรกที่เราจะทำคือ
เต้าหู้ผัดหมูสับค่ะ
เต้าหู้ผัดหมูสับ
เต้าหู้ผัดหมูสับ
ค่ะ
ขั้นตอนต้องมีอะไรยากๆมั่งอ่ะน้องยุ้ย
คือไม่ยากเลยค่ะแต่ว่า ถึงจะง่ายมันก็ยากสำหรับยุ้ย <laughs> ตื่นเต้นมากเลยการทำกับข้าวเนี่ย
พี่มีความรู้สึกเหมือนเหมือนเอาดารามาเทสหน้ากล้องยังไงไม่รู้วันนี้ยุ้ยแบบเตรียมตัวมากเลยน้อง
เออ
ใช่ค่ะ
พีมลูกอร่อยไหมลูกเมนูเนี้ย
อร่อยค่ะ
หนูชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบมากเลยเหรอ
ชอบเดี๋ยว
ส่วนผสมของเมนูเต้าหู้ผัดหมูสับก็จะมี หมูสับ เต้าหู้ไข่ ขึ้นช่าย แครอท กระเทียม น้ำมัน ซอสหอยนางรม น้ำตาล ซีอิ๊วขาว และแป้งข้าวโพดครับ
ทำอะไรก่อนน้องยุ้ยเอาอะไรก่อนคะ
อ่า
อยากช่วยคุณแม่
อยากช่วยได้เลยลูกได้เลยเลย
อยากช่วยอ่ะคุณ
ก็เดี๋ยวก็
อ่ะ
แม่คุณแม่เปิดกระทะให้ร้อนอ่า
ใส่น้ำมันปกติแล้วก็ทอดทอดเต้าหู้
เราทอดเต้าหู้ก่อน
ใช่ค่ะ
อืม
เอาละครับอันดับแรกต้องเอาเต้าหู้ไปทอดก่อนนะครับ
ค่ะอ่ะเดินเดินกระทะร้อนแล้วใส่น้ำมัน
อืม
ใช่ค่ะเดี๋ยว
เลยค่ะ
ต้องใส่เยอะเลยเหรอ
ก็ให้ให้เต้าหู้เขา
ทอดเต้าหู้อะค่ะเดี๋ยวเราจะเอาเต้าหู้ชุบ
แป้งก่อน
แป้งค่ะ
ทีนี้เราเอาแป้งใส่ก่อนไหม
ได้ค่ะ
หมดเลยไหม
หมดเลยค่ะ
อ่า
เอาแป้งมา
ใช่ค่ะ
อุ้ยลืมให้น้องพิมพ์ใส่ดูสิ
อาพิมพ์เขี่ยไปลูกเขี่ยไป
อ่ะพิมพ์เขี่ยเข้าไป
ที่ต้องชุบแป้งเพราะว่ามันจะได้กรอบนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
ปึ๊บปึ๊บ อ๋
อ๋
แล้วก็
อ
อ
ให้มันไม่แตก
ปึ๊บปึ๊บอืม
ก็ เดี๋ยวเราเราอยู่ที่บ้านน้องน้องพิมพ์ช่วยทำแม่แบบช่วยคุณแม่ทำแบบนี้เหรอ
ถ้าทางจะสนุกน้องพิมพ์ช่วยเหรอคะ
พอแล้วก็ได้ค่ะ
น้องพิมพ์ช่วยเหรอลูกครับ
อุ้ยจะเยอะจะเยอะ
ช่วยทำอาหารให้ป๊าป๊ากับคุณแม่
ต้องทีละอัน
อ๋อช่วยทำช่วยทำอาหาร
คือแค่แบบให้มันโดนแป้งนิดๆไม่ได้แบบว่าต้องแบบ
จ้ะจ้ะจ้ะ ชุบขนาดนั้นอ่าอ่าแล้วก็โดนนิดนิด
คลุกเยอะอะไรเงี้ยใช่ค่ะ คุณพ่อเขาจะใส่แป้งแต่ยุ้ยทอดเต้าหู้ไปเลยเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะยุ้ยก็ไม่ได้ค่อยได้ใส่
อืม
อืม
แป้ง
ได้แล้วได้แล้วปึ๊บอยากไปใกล้ๆมันนะ
ได้แล้วค่ะ ทอดเต้าหู้อันนี้ก็คือไม่ได้ต้องแบบเป็นต้องอะไรมันมากนะคะแค่รอมันเหลืองนิดนึงแล้วก็กลับ
อ่าฮะ เอาเอาขึ้นเลย
กลับกลับด้านใช่ค่ะกลับด้านแล้วก็พักไว้
เอากลับก่อนกลับก่อนอ่าฮะ
เดี๋ยวดิยังไม่เสร็จเรายุ้ยจะกลับบ้านไปไหนอ่ะ
กลับด้าน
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 กลับด้านค่ะคุณปู่
กลับด้านค่ะ
เดี๋ยวกับนี่กับเรียกลุงเป็นปู่เลยเหรอ
ตาทวด
ไม่
พี่เอกใส่ได้อีกพี่เอกใส่ได้
ไม่เลย
ใส่ใส่ไปเลยก็ได้นะคะ
เรื่อยๆเพราะว่ากระทะร้อนแล้วน้องพิมพ์ขาน้องพิมพ์เคยเข้าครัวมาช่วยคุณแม่ทำแบบนี้ไหมคะลูก เคยไหมคะ
เคยค่ะ
เราช่วยป้าป๊าไหมลูก
ช่วยป๊าป๊าหรือแม่
ช่วยค่ะ
เหรอ แล้วน้องพิมพ์ทำอะไรได้บ้างอะคะ
หนูทำได้ทุกอย่าง
หนูทำได้ทุกอย่างไม่คุยไม่ค่อยคุยอะไรเท่าไหร่เลยอะ
โอ้โห
โอ้โหหลานตะลองเอ้
โอ
ย้
ตายแล้วทำได้ทุกอย่าง
อื ม
ได้ข่าวแค่ส่งของให้ไม่ใช่เหรอคะ
เลยอะ ส่งของให้ทุกอย่างเลยเหรอลูก
อ๋อดูทำได้ทุกอย่าง
โอ้เยี่ยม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 โอ้
ลักษณะเหมือนเป็นคนไม่ค่อยชอบเสียงดังนะแม่
โอ้โห
อ๋อเหรอ
ชอบนะคะ
ป้าหมายถึงว่าคนเสียงดังกับเขาอะเนี่ย
อ๋อถ้าเกิดแม่ทำพ่อทำอย่างเงี้ยไม่ชอบใช่ค่ะเวลายืดดูเขาเขาก็จะแบบ คุณแม่อย่าทำเสียงสูงสิคะ
เนี่ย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 
อ๋อ เคยทำเสียงสูง
มีมีการห้ามด้วยจะทำเสียงสูง
ใช่ค่ะอย่าทำเสียงสูงเขาจะแบบไม่พูดเสียงดังนะเขาบอกเสียงสูง
ตะกี้บอก บอกว่า พอลุงสอนว่าเดี๋ยวอย่าโดนอย่างนี้มันร้อนนะท่านผู้ชมน้องพีบอกว่าที่ไหนร้อนกว่านะลูก นรก
นรกอื
นรกร้อนกว่าเยอะเลยใครสอนนะใครสอนว่านรกร้อนน่ะ
ม ใครบอก คุณแม
คุณแม่สอน
คือยุ้ยชอบเล่าเรื่องนรกสวรรค์ให้เขาฟัง
่ อ๋อ
เพราะว่า เอ่อชอบบอกว่าให้เขากลัวการทำบาปอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อใช
อ๋อ
ก็เลยแบ่บ
นรกร้อนมากป้าเคยลงไปแล้วนะลูกนะ
<laughs> จริงเหรอคะ
ร้อนมากมีไฟเต็มเลยกระทะใบใหญ่มากกระทะทองแดงอะ
แล้วคนก็เยอะ
คนก็เยอะ
สวรรค์เนี่ยไม่น่าอยู่หรอกลูกเพราะว่าสวรรค์คนมีน้อย แล้วก็แล้วทำงานก็ทำกันเหนื่อยนะรกก็แป๊บเดียวช่วยแล้วก็เสร็จหมดเลยเพราะคนมันเยอะมากเลย
ลุงโกหก
คนเยอะมาก
พิมพ์อยากไปไหนคะ
ลุงโกหก พิมอยากไปสวรรค์หรือนรกลูก สวรรค์
อ่าอยากไปสวรรค์
สวรรค์เห็นไหมเขาชอบ
ก็คิดถูกแล้ว
เนี่ยค่ะด้านนี้มันเริ่มเหลืองแล้วเดี๋ยวเราจะพักเต้าหู้ไว้ก่อน
อ่าฮะ ค่ะ
ครับ
อ๋อเราไม่ต้องให้เขาสุกก็คือให้เขาเกาะกลุ่มกันให้มันเป็น
ใช่ค่ะ
ให้เหลืองๆก็โอเคแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะนี่ก็เริ่มเหลืองแล้วอะค่ะ
อ่าฮะ
เนี่ยค่ะเอาพักได้แล้วค่ะ
อ่าพักได้แล้วค่ะ
เอาละครับตอนนี้ทอด
เราก็เอาน้ำมันเดิมผัดทอด
อ่า
น้ำมันเดิม
หมูเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคแล้วต้องใช้อะไรบ้างอะคะที่รัก
ใช้กระเทียม
กระเทียมก่อนใส่กระเทียมก่อน
ใส่กระเทียม
อ๋อกระเทียม
หนู
อ๋อ
ก่อน
อยาก
หนูไม่คลุกเหรอลูก
ใส่
ไม่ค่ะไม่ต้องค่ะ
อ๋อเหรออุ้ยแต่ก็มีสูตรเออสูตรนี้เราไม่เคยเห็น
แค่นี้ค่ะ
เรานึกว่าคลุกคลุกกันแล้วแบบว่าหมักหมักอะไรเงี้ยไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้อง
เพราะกระเทียมเหลือง <laughs> พี่เอกพี่เอกผัดเลย
เรียกอย่าสลัดนะ
ไม่ไม่สลัดไม่สลัด
โอเคเอาเหลืองแล้วเหลืองแล้ว
เรารู้แล้วว่าตอนนี้ยุ้ยกลัวอะไร
ต่อด้วย
ไม่กลัวน้ำมัน
ยุ้ยกลัวน้ำมัน
ใช่
อ่า
อืมอืม
อ่า คือให้เป็นชิ้นไข่ชิ้นมันเลยเหรอคะยุ้ยขา
ไม่ไม่ไม่
แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
ให้แตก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 ใส่มาเหลือนิดเดียวแล้วยุ้ยใส่ไปให้หมดเลย
โอเค แตกๆอ่ะ พี่เอก พี่เอกเบาเบาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวหมูไหม้พี่เอกเบาหน่อย
ไม่ไม่หรอก
แล้วแต่นะ อ้ายกระเด็นพี่เอกอะอย่าเคาะ
อ๋ออย่าเคาะ
ลูกสาว พี่เอกไม่ไหม้นะ
ไม่ไม่
ไม่ไม่ค่ะ
เอาแบบไม่ไหม้นะ
เอาแบบไหน
ไม่ไหม้ เดี๋ยวไหม้
<laughs>
เดี๋ยวไหม้
ก็ผัดหมูก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวผัดต่อกันได้ค่ะ
เออเดี๋ยวต่อด้วยนี้ให้เหลืองก่อนเนาะ
เสร็จแล้วก็
ลูกค้าแล้วเราไม่เอาน้ำมันออกเลยใช่ไหมไม่เอาเลยใช่ไหม
ไม่เอาค่ะใส่แครอท
แครอทใส่ตามไปเลยไตเลยเหรอคะ
ใส่เลยค่ะ
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วแต่ชอบอะค่ะจริง
อันนี้ คือคือ
สวยสวยอันนี้เขาสวยหยิบเขาได้มีส่วนร่วม
ๆเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะต้องหั่นขึ้นช่าย
หั่นชื่อใจเดี๋ยวพี่ให้หั่นให้
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคน้องพรีมขาเดี๋ยวน้องพรีมช่วยคุณแม่นะคะ
Sugar.
โอเค sugar ก็คือน้ำตาลนั่นเอง
อันนี้เราผัดไปเลยก็ได้ค่ะให้ให้แครอทนิ่มเพราะอย่างน้องพิมพ์เนี่ยน้องพิมพ์จะไม่ค่อยกิน ผักที่แบบดิบหรือแข็งพิมพ์ก็จะนิ่มๆอะค่ะเดี๋ยวเราจะปรุงรส
อ๋อ ขึ้นช่ายเอาเยอะไหมอ่ะ
เอาแค่แบบให้มันมีสีสันนะคะ
อ๋อเอา
อันนี้ใส่น้ำมันหอยช้อนหนึ่งใส่เครื่องปรุงก็คือน้ำมันหอยน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำอ่าแล้วก็ซีอิ๊วขาวแต่ว่ารสชาติเนี่ยเราเอาตามชอบเลยอะค่ะอัน
โอเค
กินชูการ์
นี้ซีอิ๊วขาว
ไปเรื่อยๆสุกะกินได้กินได้เรากินได้
กินได้ นิดหน่อยไหม
sugar sugar
ค่ะใช่ค่ะ
น้ำตาลไหมหนูน้ำตาลไหม
น่าหนูกินหนูกินชูการ์นิดหน่อยได้ไหม
ได้เอ้ยไม่เอาลูกเกียกินเปล่าๆดีคะ
ได้นิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อยได้แต่อย่าเยอะนะคะ
เห็นยุ้ย สนุกอ่ะ มีการเทออกไปแล้วมีเทคืนกลับเข้าไปที่เดิมอีก เออดีมากดีมากไม่ค่อยได้เห็นอย่างนี้
มันสนุกนะยุ้ยนะ
มันคือเป็นการลองผิดลองถูกค่ะเอาวางลง
อ่าลองดูลองดูเออไงอ่ะ
พูดก็พูดนะว่ายุ้ยเองเนี่ยท่านผู้ชมครับก็ว่าก็เขาก็ยอมรับว่าเขาก็ไม่ได้เก่งเรื่อง
พิมพ์ไม่ได้
ทำอาหาร
การทำอาหาร
แต่โชคดี
ไม่ได้ทำเลยด้วยซ้ำ
ไม่ได้
เขาโชค
ค่ะ
ทำเลย
ดีพี่เอกโชคดีที่โด่งเขาเขาทำอาหารเป็นไงนี่ไงเพราะว่าสามีเก่งแล้วเราจะไปทำทำไมอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็แต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คืออยากทำให้ลูกทาน
ใช่ค่ะ
ก็เลยเลยเห็นความพยายามว่าเออมันมันมันยากตรงนี้ยุ้ย
อืม
มากค่ะคือการเลี้ยงลูกใส่ไปเลยนะคะ
ความเป็นแม่
ใช่เลย
การเลี้ยงลูกเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายเลยมันไม่ใช่แค่เรื่องทำกับข้าวอย่างเดียวคือบางคนที่ทำกับข้าวเก่งเขาก็จะรู้สึกว่ามันง่ายมากแต่มันก็ต้องมีสิ่งที่แบบคนนึงอาจจะทำอย่างนี้เป็นอีกคนนึงอาจจะไม่ถนัดอย่างงู้นใช่ไหมคะเราก็แบบโอเคเราก็รู้ตัวว่าอันไหนที่เราไม่ถนัดเราก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ
อืม อืมอืม อืมอืมอืม ของของอ่าฮะ
คุณพ่อเขาแล้วเราก็ไปดูแลเรื่องอื่นๆโทษนะคะพี่เอกผัดไปด้วยเลยค่ะ
ค่ะ
คือหน้าที่ของคุณแม่มันไม่ได้มีแค่การทำกับข้าว
รสชาติมันออก
ให้ลูกทานอย่างเดียว มันมีอย่างอื่นด้วยแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวยุ้ยเองเนี่ยยุ้ยก็ไม่ถนัดเรื่องเรื่องการทำกับข้าวก็ยิ่งทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าแบบมัน
มันยาก
มันยากมาก
มันยากค่ะยังบอกว่าการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งเนี่ยมันยากมากเพราะมันมีหลายอย่างที่เราต้องเรียนรู้ใหม่ตลอดเวลา
อืม อือหือ
คืออย่างยุ้ยเนี่ยโอเคพอแบบสมมติว่าให้เริ่มแบบรู้สึกว่าวันนี้เราต้องมาเป็นคุณแม่แล้วโอเคเราหลายบทบาทเราทำได้แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำได้ทุกอย่างแต่มันต้องเรียนรู้กันไปไม่จบสิ้น
อืม
อ่ะถ้าสมมติว่าอย่างอย่างอย่างพี่เอกมองว่าสมมติว่าอ่ะกว่าจะให้โตเท่ากับน้องพีมเนี่ย
ค่ะ
เยอะเยอะไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
คือเหนื่อยเลย
คืออย่างที่หนูจะบอกว่าการมีลูกคนหนึ่งเนี่ยทั้งสุขทั้งทุกข์เนี่ยมันพอกันเลยนะคะพี่เอก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อืมอืม
แล้วก็มันไม่ใช่แค่เรื่องเรียน ถ้าเกิดลูกเจ็บป่วยขึ้นมาค่ายาค่าหมออะไรเงี้ยมันก็แพงมากน้องพิมพ์นอนโรงพยาบาลครั้งแรกตอนอายุหกเดือนหนูนี่เกาะประตูร้องไห้อยู่แบบคือมันมันพร้อมที่จะแบบมีความทุกข์ได้
อืม อืม
คุย
ตลอด
อืม
เออพี่ถามจริงค่าเรียนนี่แพงมากไหม
แพงค่ะ
แพง
และ
พี่เอกค่าเรียนแพงมาก
และค่าใช้จ่ายและค่าเรื่องเสื้อผ้านี่แพงมากไหม
เสื้อผ้าเด็กแพง
แพงค่ะ
ค่ากินล่ะแพงไหม
นะ
คือค่ากินมันก็คือเป็นอาหารปกติเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเอ่อ
ไม่เท่าไหร่นะค่ากิน เออค่ะ ได้แล้วนะเนี่ย
กับข้าวน้องค่ะได้ค่ะกับข้าวน้องเนี่ยก็คือคือแบบเราจะพิถีพิถัน
ได้แล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
มากกว่ากับข้าวตัวเองพ่อแม่นี่กินอะไรก็ได้แต่ลูกต้องแบบ
อืม นี่ไงพี่เอก
ต้องดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกับแม่แล้วถามไปถึงพ่อบ้างดีกว่า
ค่ะ
แล้วพ่อล่ะเขาดูแลลูกยังไงบ้าง
คุณพ่อเขาจะแบบดูประคบประหงมเหมือนไข่ในหินเลยค่ะพี่เอกเขาจะอ้อนกันมาก
เห่อลูกไหม เห่อเห่อลูกไหมพูดถึงพ่อเขาพ่อ
ใส่
อ๋อ
ถึงพูดถึงคุณโด่ง
อ๋อคุณโด่งคุณโด่ง
เห่อมากค่ะ
เห่อลูกไหม
เห่อมากค่ะลูกเขาถึงได้ติดป๊าป๊ามากกว่ายุ้ย
อ๋อ
คือเพราะว่า
อืมไม่ดุลูกเลย
ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยแล้วก็จะดุเหมือนกันละค่ะแต่ว่าเขาก็จะมีเหตุผลในการดุของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่ายุ้ยเนี่ยบางทีเนี่ยยุ้ยอยู่กับเขาตลอดเวลา
อ่าฮะ
ยุ้ยก็จะแบบ บางทียุ้ยจะมีอารมณ์มากกว่าเขาเนื่องจากว่าแบบการเป็นคุณแม่แต่บางทีมันตัวติดกับลูก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรเงี้ยเราก็จะแบบหงุดหงิดบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็จะรู้ว่าบางทีเนี่ยลูกเราแบบ
แต่พี่เอกช่วยไหม
ลูกเราคือบางทีเนี่ยบางอย่างเนี่ยลูกเราก็จะแบบเริ่มแบบเอ๊ะฟอร์มและว่าแบบสมมุติว่าแบบไม่อยากกินอะไรก็จะเริ่มแบบปวดท้องอะไรเงี้ยเราจะรู้ฟอร์มลูกเรามากแต่
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าฮะ
พ่อเขาอ่ะจะรู้สึกว่า
พ่อไม่รู้
เหรอ
คือแบบห่วงลูกตลอดเวลาจะแบบลูกปวดท้องจริงหรือเปล่าลูกอาจจะปวดจริงๆก็ได้อะไรเงี้ยแต่แบบบางทีเรารู้ว่ามันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราดุลูกเนี่ยเขาก็จะคอยบอกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ มันไม่ <laughs> ห้ามใช่ไหม
ถ้าเกิดเขาดุอยู่อ่ะ ไม่ต้องดุ
อ่า
เอาทีละคนเขาบอกว่าคือแบบอย่าลุมกันดุ
อ๋อ อ๋อน่ารักจังเลยอ่ะ
เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักมากเลยอะคิด
ใช่ค่ะบอกว่า
เขากำลังสอนอยู่เขากำลังดุอยู่เพราะฉะนั้นเราอย่าซ้ำ
ใช่ค่ะ เอาทีละคนใช่ค่ะอร่อยไหมคะ
โอ้ยจริงด้วยจริงด้วย
ดูทำหน้า
พี่ว่าพี่ว่าไม่น่าจะต้องถามเลยดีกว่าเพราะว่าไอ้เรื่องคำว่าอร่อยเนี่ยเราไม่ต้องถามไปเลยดีกว่าอ่ะเมนูแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อย
เราพักกัน
แล้วค่ะ
แล้ว
ก่อนแล้วแล้วช่วงหน้ามาทำเมนูอะไรนะครับ
ข้าวผัดนิโกรค่ะ
ข้าวผัดนิโกร
อ่า อันนี้อยากเห็นมากเพราะฉะนั้นเราพักตรงนี้กันสักครู่กับเต้าหู้
เต้าหู้ผัดหมูสับ
ผัดหมูสับเรียบร้อยแล้วพักเมนูนี้สักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับ
ค่ะ
ข้าวผัดนิโกรค่ะ
เมนู ข้าวผัดนิโกรสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
Once upon a time, there have a little girl named Little Red Riding Hood, and the Little Red Riding Hood walking and going to the
ตรงลูกไหมช่วง
อยากกินมะนาว
อยากกินมะนาวขึ้นมาอีกแล้วก็ท่านผู้ชมเอาได้ค่ะให้หนึ่ง
นาว
ชิ้นเลยชิ้นเล็ก
What is this? What is this?
มะนาวเลมอน
ๆมะนาว ว้าย
เราเป็นคนใส่เขาเอง
อ่าลูกสาวจะใส่เอง
อ๋อได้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 
อ่ะหนูมาตัด
มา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 ใส่ยังไงเอาอันนี้ช่วยอ่าไม่วางคาบแล้วค่ะ
มามามา เอามะนาววางก่อนมะนาววางก่อน อ่าวางวางอ่ะคาบมะนาวแล้ว
คาบแล้วค่ะ